ทุกคนที่มาวันนี้เป็นคนที่เรารักกันแล้วก็มีความผูกพันกันนะคะ คุณน้องน้องใหม่นะคะ น้องพร้อมพรนะคะ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็กลุ่มโรงแรมคุณนายมนนะคะห้างสรรพสินค้านะ เซ็นทรัลพลาซ่านะคะโรบินสันนะคะ แล้วก็เฮอริเทจแล้วก็โรงแรมทั้งหมดในเชียงรายนะคะ ที่มาร่วมกันวันนี้นะคะ จริงๆแล้ว วันนี้เป็นวันที่จะเรียกว่า Grand Opening ก็อาจจะอาจจะไม่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้ว แบรนด์ Your Thailand เนี่ยเปิดมาได้ สาม ปีแล้วค่ะ ปีนี้ขึ้นปีที่ สี่ นะคะ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เราไปอยู่ ตึกตึกที่หลังบิ๊กซีของของน้องอ้อนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ move มาอยู่ที่นี่ ไม่ได้มีเหตุผลอะไรค่ะ ก็คือ อยากอยู่ใกล้คุณแม่สามีนะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่อายุ เก้าสิบสอง แล้วนะคะ แล้วก็เราก็ ขยับตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยจะไม่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ การที่อยู่ที่บ้านมันก็เป็นช่วงที่โควิดด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ทำอะไรมันก็จะง่าย ตื่นมาสายๆก็เปิดร้านก็ทำอะไรกันไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆนะคะ ทีนี้ก็ โปรเจกต์ของเรานี่ก็คือว่าในในปีถัดไปปีข้างหน้าเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราเจอสถานการณ์โควิดไปนะคะ เราก็คิดว่า เราคงจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยว เพราะว่าเราอยู่ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ เรื่องของอาหาร แล้วเรื่องของชากาแฟที่สำคัญ อย่างวันนี้ที่จะเห็นก็คือว่า คุณโจ้โชติรสเจ้าของโรงแรมวัฒนกูลนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนทั้งโรงแรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Heritage นะคะศิลามณี แล้วก็พนอคอฟฟี่เฮาส์แล้วก็กลุ่มของชากาแฟทั้งหมดเนี่ย ทุกคนก็มาช่วยกันเพื่อเพื่อบูรณาการกัน แล้วก็เพื่อยกระดับในการจัดงาน แม้ว่างานจะเป็นเล็กๆ แต่ว่ามีคุณค่าแล้วก็มีความหมายนะคะ ขนมทุกอย่างเป็นขนมไทยนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมีส่วนผสมของของของวัตถุดิบในจังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าก็เช่นกัน เสื้อผ้าของเราก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดเชียงราย สามสิบห้า ชาติพันธุ์ เราก็จะเลือกในส่วนของเป็นจุดแข็ง แต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงม้ง อาขา อิ้วเมี่ยนนะคะ ลาหู แล้วก็ที่สำคัญก็คือพวกผ้าปักมือนะคะ ที่ทุกท่านได้ใส่นะคะ แล้วก็ผ้าทอไทยลื้อที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนะคะ ตั้งใจถักทอหรือว่าเขาทอมือกันเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องของการตลาดเท่าไหร่นะคะ หรือว่าทำแบบเดิมๆหรือซ้ำๆ เพราะนั้นเนี่ย เยาเองเนี่ยเรียนเรียนดีไซเนอร์มาห้าปีนะคะ ถึงถึงจะไปเรียน เพราะนั้นเราก็ใช้ความสามารถตรงนี้มาพัฒนา แล้วก็ยกระดับให้กับ ให้กับชุมชนกับผ้าก็เลยก็เลยแต่งตั้งประธานชมรมผ้านะคะ ก็คือแฟชั่นล้านนานะคะ ก็เป็นกลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มน้องไอแล้วก็นางแบบ นางแบบไปไหนหมดคะเชิญทุกคนเลยค่ะ จะให้ท่านได้ทราบก็คือว่า เอ่อเสื้อผ้าเนี่ย ก่อนหน้าที่เราจะมาจับงานด้านนี้เนี่ยทุกคนมองว่าผ้าทอผ้าไทยลื้อผ้าชนเผ่าเป็นผ้าที่มีความหนา แล้วก็หนักแล้วก็แพงแล้วก็ร้อน อันนี้คือความที่ที่ทุกคนมอง แต่ท่านอย่าลืมว่าของเหล่านี้มันเป็นผ้าฝ้ายนะคะถึงแม้มันจะหนาหนักแต่มันไม่ได้ร้อนแต่มันใส่สบายแต่ราคามันสูงมันสูงเพราะว่ามันเป็น masterpiece ค่ะ ทุกอย่างก็คือมาจากจินตนาการของเขาโดยเฉพาะผ้าปักมืออย่างที่พี่ผ่องใส่เนี่ยค่ะ คนที่ปักมือเนี่ยอายุแปดสิบ เจ็ดสิบนะคะ คุณป้านี้เนี่ยเป็นคนสอนสอนแม้กระทั่งในในเรือนจำนะคะเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนจำไปไปดูงานแล้วก็ใช้แมสของของเราขายเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยพอโควิดเอ่อเราร่วมกับน้องทั้งหมดเนี่ยนะคะโดยเฉพาะน้องไอเป็นมือหนึ่งในการขายขายเอ่อ ออนไลน์นะคะเป็นเจ้าของบริษัทแบรนด์วิรันดาเดอะแบรนด์นะคะน้องเขาก็บอกคุณแม่แม่ผลิตเลยแมสนะคะเพื่อที่จะเอาไปขายในในเอ่อของของทางออนไลน์ปรากฏว่าเราขายได้แสนกว่าบาท ใช้เวลาแค่เดือนครึ่งในระหว่างที่คนอื่นโอดครวญว่าไม่มีตังค์ อะไรทำเราใช้จากทั้งหมดนะคะที่มีอยู่เอาให้อ้อเนี่ยกับพี่วิทย์เนี่ยแยกกระจายให้ให้กับชาวบ้านในการเย็บนะคะ เย็บแล้วก็น้องไอก็ไปขายในออนไลน์พอเราได้เงินมาแล้วก็เอาไปช่วยกันซื้อชุดชั้นในนะคะ ให้กับเรือนจำปีนี้เราก็จะไปด้วยกันนะคะค่ะก็ชวนแม่น้อยด้วยพี่ผ่องด้วยนะคะซื้อชุดชั้นในให้ไปอยู่แปดร้อยกว่าชุดเนาะค่ะแล้วตอนนี้เรือนจำก็เรียกเราว่าเป็นแก๊งนางฟ้านะคะแล้วก็ปีนี้เราก็จะเพิ่มของผู้ชายด้วยเนาะปีที่แล้วเราเราซื้อให้แต่ผู้หญิงนะคะเพราะนั้นน้องๆเหล่านี้นะคะก็จะมีความยินดีให้แนะนำนิดนึงนะคะน้องคนสุดท้องนี่เป็นชื่อน้องยุนมีนนะคะเป็นลูกครึ่งจีนค่ะก็อายุแค่ยี่สิบนะคะ เป็นคนที่รักงานอาขามากคุณแม่เขานะคะแล้วก็เป็นนางแบบคนน้องสุดท้องในวันนี้นะคะที่จะเดินในงาน Blooming ไม่กี่วันนี้นะคะส่วนคุณแอมนี่ก็เป็น กรรมการบริษัทของโรงแรม พี่มานอินนะคะเป็นแฟนคุณโจพี่มานอินนะคะแล้วก็น้องเหมียวค่ะน้องเหมียวลูกสามแล้วนะคะเป็นแฟนเอ่อเป็นภรรยาคุณหมอบวรค่ะคุณหมอกระดูกนะคะอยู่โรงพยาบาลศูนย์เชียงรายประชานุเคราะห์นะคะเป็นครูสอนโยคะค่ะนะคะตอนนี้ก็ก็เดี๋ยวจะเปิดสตูดิโอด้วยกันนะคะเร็วๆนี้เนาะถ้าหมดโควิดแล้วก็จะเปิดสตูดิโอเรื่องเรื่องโยคะนะคะส่วนน้องไอนี่ก็ เน็ตไอดอลเลยค่ะเขาขายของเก่งมากนะคะขายกระเป๋าเอ่อหนังแท้นะคะเป็นแบรนด์ของเขาเองเลยนะคะวิรดาเดอะแบรนด์นะคะก็ก็เป็นนักธุรกิจร้อยล้านในเชียงรายคนนี้นะคะ ตอนนี้ก็หันมาทำอสังหาริมทรัพย์แล้วนะคะสร้างแมนชั่นสร้างอพาร์ตเมนต์นะคะล่าสุดก็ เพิ่งเพิ่งวางเสาเข็มไปเมื่อวานเนาะค่ะค่ะส่วนอันนี้ก็สาวสวยของเราอีกคนก็น้องนิ่มค่ะน้องนิ่มเป็นเจ้าของร้านอาหารลีลาวดีนะคะแฟนพี่หนุ่มนะคะ พี่หนุ่ย <laughs> โทษค่ะเอาเปลี่ยนชื่อสามีทั้งนั้น <laughs> ส่วนคุณแม่นี่เป็น วี ไอ พี ของน้องนะคะ เป็นคนที่ให้โอกาสนะคะ ไปยูนนาน สิบ วัน ไป present ผ้าปักมือในนามสภาสตรีนะคะ แห่งชาติ ยอเป็นหนึ่งในห้าที่ไปที่ไปยูนนาน คุณแม่เป็นคนให้โอกาสไปบอกลูกลูกไปดีกว่าแม่ไป เพราะว่าแม่ไปแม่อาจจะ แม่แก่แล้ว <laughs> แม่บอกอย่างนี้ ลูกมีโอกาสที่จะไปเผยแพร่แล้ว แล้วเยาเป็นคนที่มีความรู้เรื่องผ้า เยาก็เลยขนผ้าไปทั้งหมด สามกระเป๋า เพื่อที่ให้ห้าคนทั้งหมดใส่ทุกวัน จนเป็นที่เลื่องลือ แล้วก็เขาชื่นชมผ้าปักมือเรามากๆค่ะ ผ้าปักมือที่จีนสู้เราไม่ได้นะคะ ที่ยูนนาน อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ที่ให้โอกาสนะคะค่ะ แล้วก็ส่วนคุณผ่องนี่ก็ คุณผ่องศรีก็เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ของบ้านกรรัฐบ้านนฤมิตนะคะ แล้วก็ หลายๆหมู่บ้านนะคะ บ้านลานทองค่ะ แล้วก็ตอนนี้พัฒนาที่ดินเยอะมากนะคะ พี่ผ่องก็เป็นหนึ่งใน กรรมการของหอการค้านะคะ แล้วก็เมื่อวานล่าสุดพี่ผ่องก็บอกว่าเยาพี่อยากจะยกระดับให้ให้ กรรมการของหอการค้าเนี่ยผู้บริหารได้ใส่ผ้าไทยผ้าเชียงรายนะคะ ปกติเขาจะใส่สูทกันเนาะค่ะไปงานไปอะไร ก็เมื่อวานก็เห็น present กันไปนะคะ เพื่อจะยกระดับแล้วก็จะกระจรกระจายกันไป ทุกกรรมการแล้วก็สมาชิกนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่ผ่องที่เห็นคุณค่าผ้าเชียงราย แล้วก็เราจะได้มากระตุ้นแล้วก็ยกระดับด้วยกันนะคะ ให้เชียงรายเนี่ยเลื่องลือเหมือนเหมือนผ้าไหมอีสานเหมือนหลาย ๆ ที่ที่เขาใส่กันนะคะ ถัดไปคุณนายมนค่ะเพื่อนรักค่ะ นี่ก็คุณนายมนก็ สนใจแล้วก็ชอบมากๆกับผ้านะคะ จะเห็นได้ว่าหุ่นดีใส่อย่างนี้ก็ดีขึ้นไปอีกนะคะ ก็เป็นเจ้าของโรงแรมศิลามณีนะคะ เป็นเป็นคุณนายรองผู้การแดงค่ะ คุณรองท่านท่านรองอะไรนะคะ โอ้แต่แล้วเราก็จำสามีรองหงสวัสดิ์นะคะรองท่านผู้การเชียงรายนะคะค่ะเป็นเจ้าของโรงแรมศิลามณีเจ้าของโรงแรมเฮือนคำแล้วล่าสุดก็เปิดอีกที่หนึ่งก็ก็คือเอ่อ ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองเปิดเมื่อวานนี้นะคะค่ะก็มีสามโรงแรมที่แม่สายทั้งหมดนะคะ ถัดมาก็เป็นน้องหญิงค่ะน้องหญิงเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ สายการบิน คาเทแปซิฟิกนะคะน้องหญิงเดินแฟชั่นโชว์กับเยามาสิบแปดปีนะคะตั้งแต่ลูกเยาอายุสามขวบน้องหญิงเป็นคนนางแบบคนแรกของเยาแล้วก็จูงจูง little ลูกเยาเนี่ยสามขวบเดินชุดวิวาที่ร้านต้นรักสตูดิโอค่ะวันนี้เราได้มาเจอกันอีกสะใภ้เชียงรายนะคะ ค่ะวันนี้ก็บินมาโดยโดยตรงค่ะน้องเก๋ก็เป็นเจ้าของวสาคอฟฟี่นะคะก็ก็เป็นคนหนึ่งคนเป็นเลขาพี่หนิงค่ะตอนที่เป็นเป็นนายกเราก็ช่วยงานกันนะคะก็ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นคนเก่งทำทำทัวร์ด้วยนะคะ อ่ะถัดมาก็คือพี่อ้อพี่อ้อนี่ก็เป็นเป็นหุ้นส่วนชีวิตเลยค่ะตอนนี้นะเป็นน้องรักแล้วก็เป็นครอบครัวของเราเลยถ้าไม่มีไม่มีอ้อกับพี่วิทย์นะคะก็ไม่มียัวเพราะว่าเขาเป็นคนที่มือหนึ่งในเรื่องของ pattern แล้วอ้อก็เป็นหนึ่งหนึ่งในสองคนของประเทศนะคะที่เป็นคนดูแลเบื้องหลังของ Miss Universe ทั้งหมดเมื่อปีหนึ่งเก้านะคะอ้ออยู่ที่นั่นสิบห้าวันเพื่อเย็บชุดทั้งหมดที่เก็บเก็บทุกอย่างของนางแบบทั้งเออนางงามทั้งหมดนะคะอยู่สิบห้าวันบอกพี่เยาหนูขอไปให้ขอประสบการณ์ก็เลยไปได้เลยนะคะก็ก็เป็นหนึ่งในสองซึ่งเราก็เราก็มีความรู้สึกภูมิใจว่าน้องได้ทำงานระดับ international นะคะ ใส่แมสแล้วเหนื่อยเนาะอ่ะอันนี้น้องๆสองคนก็น้องเอแคร์ค่ะเจ้าของร้านเสริมสวยซึ่งก็เวลามีงานเราก็จะใช้ใช้บริการกันนะก็ลูกอันนั้นก็เป็นเป็นเอ่อ น้อง อะไรนะลูกน้องเจนอ่ะน้องเจนเป็นเจ้าของอาขาฮักโฮมค่ะอาขาฮักโฮมอยู่ใกล้กับสนามบินเชียงรายเพิ่งเปิดได้ประมาณเดือนหนึ่งซึ่งก็จะน้องเขาเป็นคนไทยนี่แหละค่ะแต่ว่ารักธรรมชาติแล้วก็ชาติพันธุ์มากๆโดยเฉพาะอาขานะคะเขาก็เลยเปิดบ้านเจ็ดไร่นะคะเพื่อที่จะให้มีกิจกรรมทั้งหมดมี ขุดปูนานะคะแล้วก็สปารำข้าวนะคะแล้วก็มีปักมือผ้าทอปักมือแล้วก็มีศูนย์เรียนรู้ทั้งหมดซึ่งมันอยู่ใกล้กับสนามบินเยาก็คิดว่ามันอาจจะเป็น รูทที่ที่ค่อนข้างดีทีเดียวที่แบบสำหรับคนที่หนึ่งเป็น one day trip อ่ะก็จะอยู่ที่อาฮักโฮมได้ทั้งหมดเลยนะคะพักที่นั่นได้ด้วยเป็นโฮมสเตย์นะคะทั้งหมดนี้ก็คือทีมงานของเราที่จะพัฒนาไม่ใช่แค่ยัวค่ะเราไปกันด้วยกันแล้วเราก็จะช่วยกันนะคะในวันนี้ก็ก็เลยคิดว่า เราต้องขอบคุณทุกท่านที่ที่มาเป็นทีมของเรานะคะแล้วก็ในอนาคตก็ขยายกันไปเรื่อยๆทำงานในสิ่งที่เขาถนัดนะคะแล้วก็สานงานกันไป อย่างอย่างที่ที่เราอยากให้เป็นนะคะมีความสุขสวยด้วยแล้วก็ให้ชาวบ้านได้มีอยู่มีกินแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือทุกคนจะยั่งยืนนะคะ